หลังจากที่เรากลับมานะคะ
มันจะเปิดยังไงเปิดยังไงเปิดยังไงเปิด
ขนน้ำลงเรียบร้อย
เปิดยัง
ยังไง
อะไรอ่ะ
ไงปุ๊
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไง
เฮ้อมีเซอร์ไพรส์ของใคร
เออ
แม่ดาแฟมิลี่บอ
ไปอีกแล้ว
เออ
หนึ่ง
สอง
สอง
ที่นอน
โอ้
เออ
โอ
ที่น้อนปิกนิกแบบพับสามชั้น
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ
โอ้โห
สามเออเขาเรียกอะไรนะ
เอา โอ
สี่ส่วนพูดผิด
้ อืมแล้วก็วางข้างบน
สวยแรม
เอาเหมือนเสือเหมือนเสือเลยอะ
นั่นแหละมันเป็นที่นอนมันสามารถพับได้เวลาเดินทางจะสะดวกไง
เหมือนเสือเลย โอ
โอ้
้
อ๋อ
สวยสวย
สี่สี่ชวน
เอาดึงมา ดู
โอ้ยสีมันพับ
อืม
ไม้ก็สี่บ้านบ้านเรานี่แหละ
สีบ้านเราอย่าไปว่าอย่างนั้น้
เออนั่นแหละโอ สวย
โอ้สวยมากเลย
ททางไหนนอนทางไหนนี่
โอ้
อ่ะนอนลองดูสิ เอาขึ้นนอน
ก็นอนบนรถนั่นแหละทดสอบไปเลย
อืม
เอาตายขึ้นบ่ได้
ความยาวได้ไหมหรือว่ายังไง
เกิบมันจะเปื้อนนะต้องถอดเกิบ
อืม
ถอดไม่ถอดมันก็มีค่าเท่ากัน
ปูชมพูทั้งชุด นี่แหละ เขาให้ทำอะไรก็ทำ
โอ้ ทำไมมันนุ่มจังเล
ไปไป
ย
ไหนไปดูไปใกล้ๆไปใกล้ๆดิเอาอืมไปใกล้ๆดิ
โอ้ย นุ่มมากเลยนะมานอนลองมานอนดูสิ
นุ่มนุ่มนุ่ม
เออเห็นมันบางๆอ่ะนุ่มมากเลยนะนี่
บางๆนุ่มมากเลยใช่ไหม
คือถ้า
น้ำดะน้ำน้ำ
เขาใช้เขาเขาเรียกว่าถ้าเขาใช้ใยสังเคราะห์แบบดีมันก็จะนอนนุ่มสบายไม่ปวด
ดาด้านอนให้ถึง
ค่ะ
หลัง
แปดนาทีนะ
ให้ถึงแปดนาทีเลยเหรอ
นอนกิ้งไปกิ้งมา
เออ
เพราะว่าไหนๆก็เมื่อยแล้วไปทำความสะอาดบ้านป้าอ้วนมาเมื่อกี้
แสดงว่า แสดงว่าพรุ่งนี้น่ะนอนตื่นแปดโมงแน่ๆเลย ก็ที่นอนมันนุ่มมันก็หลับสบายหลับเพลิน
อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบดูซิว่าเป็นยังไง
อ่ะนิ่มจริงๆค่ะนิ่ม
ไม่
ไหนอ่ะ
ดีดีดี
กล่องไปไหนอ่ะนี่
จริงๆอืม
อืม
ดีดีเพราะว่า
ดาด้า
ขนแมวไม่ติดนะเนี่ย
เขาให้นอนทางนี้ก็ไม่ให้นอนทางนี้
จริงเหรอ
เขาให้นอนทางนี้เขาไม่ได้ให้นอนทาง
อ๋อ
คุณพิมพ์เนี่ยน่าจะเป็นร้านหรือเปล่า
นี้
หรือว่าเป็นชื่อผู้ใหญ่ใจดี
ของใคร ใครผู้ใหญ่ใจดีคือใคร
เอฟซี ดูดาด้าสับสนแล้วเขาคือมันนอนได้สองข้างเลยถ้าป้าดาจะนอน
ไม่แน่ใจนะฮะน่ามา
เอออ่าแล้วแต่ป้าดาจะนอน
เออมันนิ่มแล้วก็มันก็เก็บง่ายพับง่ายสะดวกสบายเวลา
อืมนี่เขานอนทางนี้
เออเวลาไปนู่นไปนี่เราก็พกพาไปได้เนาะ
สวย
แม่
เหรอ
อืมใช่ก็ใส่นี่
ดาถึงกับ
โอ
เลย
น้ำตาไหล
้
จริงค่ะแม่ดาถึง
จริงค่ะ
โอ
ไหนอันนี้แทบ้น้ำตาไหลเปล่า
ยว่าแล้ว
แทบน้ำตาไหลคือ
อีกแล้วแทบน้ำตาไหลเลย
มัน
ว่าแล้วว่าทำไมคุ้นๆจังเลย
คุณพิมพ์ใช่ไหม
ไม่ใช่
คุณอะไร
นี่ บ้านหนองบอนโกสุมพิสัย ที่พี่เสือไปทำโอท็อปเนี่ยแหละ
เอา
จริงเหรอ
นี่แหละเออ
ไม่คนคุณคุณพิมพ์เป็นผู้เป็น
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้รู้แต่ว่าส่งที่มาจากอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคาม
ผู้สม อืม
อ๋อ
คือที่พี่เสือไปพัฒนาสินค้าโอท็อปเสือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูผู้ทรงผู้
ของเขาอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทรง
ไม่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 ใช่คุณจังเพงส่งให้แม่ดาแฟมิลี่นะ
ก็คือว่าตอนที่พี่เสือไปทำโอท็อปเนี่ย
เดี๋ยว ไม่ใช่คุณจันเพงส่งให้คุณจันเพงนะ
ตอนที่พี่เสือไปทำโอท็อปก็คือว่าเนี่ยได้เข้าไปพัฒนากลุ่มกลุ่มสินค้าโอ
คุณ
อ๋อ
ท็อปที่เป็นเสื่อเนี่ย ให้เขาแปรรูปไปเป็นสินค้าต่างๆอ่า
ยาวเลยทีนี้ได้พูดยาวเลยเสือ
ก็คือเป็นทั้งที่นอนปิกนิกก็ได้เป็นที่นั่งของพระ
เหรอ เหรอ
อ่าแล้วก็เป็นพวกอ่ารองเท้าเป็นกระเป๋าเป็นอะไรเงี้ยอื
ไม่สมมติว่า
ม
เออ สมมติว่าเราจะไปอ่า ปฏิบัติธรรมสักสามวันเราก็พกพาไป
นี่แหละ
อ๋อ
ได้เนาะ
ปฏิบัติธรรมสักสามวันพี่น้อง
<laughs> ปฏิบัติ
เอาพูดไว้ล่วงหน้า
เอาจ้ะ
เอาสรุปรู้หรือยังผู้ส่ง คุณจันเพงส่งให้แม่ดาแฟมิลี่บอกหรือว่ายังไง
ก็ดูตามนี้แหละคุณ
คือตามตาม
บอก
พิมพ์คุณพิมพ์
ถุงเนี่ยคุณพิมพ์แต่เราไม่รู้
คุณพิมพ์เหรอ
ค่ะ
ว่าคุณพิมพ์คือผู้ใหญ่ใจดีด้วย หรือว่าเป็นร้านค้าด้วยหรือว่ายัง
เออ
แต่คุณพิมพ์น่ะ
ไง
เป็นผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
ก็เห็นคอมเมนต์มาในคอมเมนต์แม่ดาว่า
อืม
แม่ดาแม่ดาว่าจะไปซื้อบ้านม่วง
นั่น นั่น
เอฟ ซี ก็เลยบอกว่า
ได้อีกแล้วอีกแล้ว
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปซื้อ
นั่น
เพราะว่า
เออใช่เลย
ที่บ้านซื้อมาสองอันและใช้แค่อันเดียว
อืม
อื ม
เออ แล้วก็
เขาก็เลย
ครับ
บอกว่า
ดีใจกับป้าดาด้วย
เป็น
จ้ะ
นะคะได้
เป็นที่มาของ
เขาเรียกว่าที่นอนใหม่
เซอร์ไพรส์ครั้งนี้
ฮะ
อะไรได้ได้ใหม่มั่งเดือนนี้
เป็นที่มาของเซอร์ไพรส์ครั้งนี้
มีสะใภ้ใหม่เยอะมาก
อืม
ค่ะ
เลย
เพราะว่า
เซอร์ไพรส์
สำหรับดาด้า
เพื่อนบอกว่าไม่ต้องไปซื้อนะแม่ดา เพราะว่า
อืม
อืม
รอสักแป๊บซื้อมาสองอันแล้วใช้แค่อันเดียว เพื่อนบอกแบบนี้
อืม อืม
อืม
อืม
นั่นแหละ
อ๋อเพิ่นซื้อไปแล้ว
จ้าเพื่อนซื้อไว้แล้ว
แล้วก็แบ่งมาให้ป้าดา
เพื่อนเพื่อนใช้แค่อันเดียวไม่ได้ใช้สองอัน
อืม จ้ะ
เพื่อนซื้อมาสองอัน
ครับ
อืม
ค่ะ ก็ดีใจกับป้าดาเนาะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะ
โอเค
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
แต่ว่า
เอฟ ซีท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพิมพ์นะคะขอบคุณมากๆนะคะขอ
ครับ
เดี๋ยวจะ ขอบคุณคุณพิมพ์ ขอให้คุณพิมพ์ มีอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนขอให้เงินไหลกองทองไหลมาดังแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสาย
อืม
ยิ่งให้ยิ่งได้เงินเก่าไปเงินใหม่มาเพิ่มเท่าทวีคูณ เป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุสาธุขอให้
อืม สาธ
ครับ
ครอบครัวุอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและข้าทาสบริวารนะค
เออ
อือหือ
ะ
อืม
ยาวเลย
อืมจ้า มาแล้วเครื่องดื่มเย็งเย็ง ให้ ลุงเสือป้าสา พะเหลอผู้ใดหยังหยังอีก อีหยังมาล่ะปูนปูนโหลดแทะ ฮะ
เมื่อย เบิ่งบักเมินมันเฮ็ดอีหยังไว้นี่
อ่ะเครื่องดื่มจะได้คึกคักแข็งแรง
ค่ะขอบคุณหลายๆ
วันนี้ก็ เดี๋ยวมื้อเที่ยงทำข้าวปุ้นกิน
อัน นั่น เออ
ฮะ
ไอ้สั่งบอกสั่งปูนให้แน่
ปูนอะไร
ทรายคิวหนึ่งแล้วก็ปูนเสือซุปเปอร์หาสอบ
เฮ้ยเมื่อ เมื่อกี้ก็ไม่บอกเลย ป้าก็ว่าอยู่ว่าจะเอาอะไรหรือเปล่า ป้ากระถาม
นี่ไปทางร้านไกลๆนี่
ไปนุ่งบ่
เออบ่หลายทรายคิวหนึ่งกับปูนหาสอบนี่
ทรายคิวหนึ่ง
เออ
ทรายหนึ่งคิวกับปูนห้าสอบ
เสือซุปเปอร์เด้อ
จดให้แน่บ่ได้บ่
ได้
อันใด
ผมมือกับมันจะมันสั่งทีหลังเนาะ
เออ มันว่าบ่ทันเอาดอกมันว่าจังซี่
เอา กะ
เอาบักอันนี้แท้กูไปสั่ง
กะ อันนั้นกะแล้วแต่เพิ่นล่ะกะเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดจังใด ลุงเสือละเฮ็ดข้างล่างบ้านเรโก้ บ้านล็อกกี้ชื่อล็อกกี้
ลุงเสือนว่าบักเหมือนฉลาดคือหมาเนอะ
อืมควร อัน เว้าหลานบ่
เออ เอามาซักปูนหน่อยเด้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ย
โอ้ย ของซ้ำนี่ติของซ้ำนี่
พลามือข่อย
แมนเฮ้ย
อย่าให้ข่อยได้เห็น
อย่าให้ได้เฮ็ดนะทีเจ้าบ่ได้เฮ็ดนะ
ต้นใหญ่ต้นน้อย
เออ
ปรารถนานี้
ไอ ซื้อน้ำแข็งมาอยู่ น้ำโคกอยู่ร้านน่ะ ซื้อน้ำแข็งมาไปเอาไปใส่กระติก
บ่ได้หาทางมาใส่น้ำบีบแต่สายยางอยู่นี่
เออโอเคอยากทำช่วยเหรอเขาจะทำบ้านใหม่ให้สวยๆไง
เอ๊ จะได้นอนห้องกระเบื้องแล้ว
ผสมเธอเดี่ยวเลยเหรอ
อืม เป็นไงสายยาง ปูกระเบื้องบ่ได้ผสมมันนั่น
เราจดจดจดให้คอยแล้วคอยจะไปบอกป้าแล้วคอยเราสิแล่นไปไปสั่งให้
แล้วมีเบอร์ครับพี่
น่าสิมีในบินของเจ้า
เออถ้ามีก็
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมีในบินในอันนั้น
มีก็โทรสั่งเอาบ่ต้องเรียน
เออโอเค
เอาหยังสดแล้วลูก
ไปคั่วเหรอ
ไป ให้ลุงเสือผสมเอา
เราก็ มาก่อกวนนะคะทุกคนแล้วเราก็จะไป <laughs> เราก็ทำท่าเฉยๆ
เออ ทำท่าแปดนาทีเฉยๆที
ทำท่าเฉยๆนะทุกคน จริงๆเราก็ทำไม่เป็นหรอก
มากลับมาพี่ ได้ละมั้ง มันบ่เหนียวแล้วเนาะของสมทิ้งไว้ มันก็จังซี่แหล้ว
เอารถเข็นแกมาอยู่นี่สอบนี่
ไปแบกเอา
เดี๋ยวเอาเลย
ปูนไปยืมน้ำพระเจ้าก่อน
บอกเอารถเข็นแกมาเลย
เออป้าป้าบอกให้ลูกเสือเอากับเขาก่อนจะได้
มันยังบ่หลายของเขาก็ยังสามสอบ
บอก
เออไปเอามาก่อนกันเอามาส่ง
เออ
มันบ่เหนียวแล้วของสมไว้เนาะมัน มันบ่มีแนวสิสมไว้
ถึงกับหอบ รุ่นฝนฟ้าสิตกกับพ่อปานนันทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ